ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ 177 1 วันทำงานในรีสอร์ทคลิปนี้เป็นภาพบรรยากาศการทำงาน 1 วันที่ยุ่งกิจกรรมแน่นมากนะคะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกดีค่ะ ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีมากหนาวเลยนะคะ ช่วงนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณแบบ 10 ต้นๆเนาะ12 13 14 แล้วแต่วันอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีน้ำในลำธารตลอดทั้งปีนะคะ ใครที่มาช่วงหน้าหนาวก็ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าน้ำในลำธารจะแห้งนะ เพราะว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหรือหน้าไหนๆก็มีน้ำในลำธารให้เห็นตลอดปีแน่นอนค่ะสำหรับที่นี่นะ
ซึ่งปุ่นว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะคะ ออกจากตัวเมืองไม่ถึงชั่วโมงอ่ะก็ได้มาเจอธรรมชาติที่สวยงามที่สำคัญที่นี่นะคะ chertarn โฮมสเตย์ของเราเนี่ยอากาศเย็นตลอดทั้งปีจริงๆ ขนาดหน้าร้อนตอนกลางคืนยังเย็นเลยทุกคนยิ่งหน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงนะคะ ลูกค้ามาพักเนี่ยบางห้องนี่ไม่เปิดแอร์กันเลยนะคะ เพราะว่ามันหนาวจริงๆ ช่วงเช้านี้นะคะ ก็ช่วยเจในการทำความสะอาดห้องเนอะจะทำห้องให้เสร็จไวๆเพราะว่าวันนี้ภารกิจแน่นมากต้องออกไปหลายที่นะคะ ว่าไปก็รู้สึกว่าไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำห้องพักมานานมากแล้วนะคะ แต่จริงๆก็คือมีช่วยเจทำอยู่เรื่อยๆเลย เพราะว่าบางวันเนี่ยลูกค้าเข้าเต็มเนี่ยก็จะต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลาเพื่อที่จะให้มันทันกับที่ลูกค้าจะเช็คอินเข้าพักในวันถัดไปนะคะพอช่วยกันทำงานมันก็จะเสร็จไวขึ้นเนอะหลังจากที่เสร็จงานแล้วก็รีบแว้นบึงออกมาเลยนะคะวันนี้มีต้องไปซื้อของด้วยแล้วก็ไหนๆได้ออกมาแล้วขอไปพักผ่อนแช่ตัวที่น้ำพุร้อนกันหน่อย แต่ก่อนจะไปถึงน้ำพุร้อนเนี่ยก็แวะเติมพลังกันก่อนนะคะ ที่ร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวขาหมูกับร้านข้าวขาหมูจะเป็นทางผ่านที่จะไปน้ำพุร้อนสันกำแพงได้นะคะบอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะ
เจ
ก็เลยเพิ่งพามากินครั้งแรกอยากบอกว่าติดใจเลยอะทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูแบบง่ายๆ แต่ว่ามีกากหมูเจียวอยู่ข้างบนด้วยนะแล้วก็คือแบบอร่อยเลยนะคะ ขาหมูก็นุ่มเปื่อยกำลังดีคือแบบว่าอร่อยไม่อร่อยวันนั้นบุญจัดไป2ชามอ่ะ <laughs> คือแบบว่าถูกใจมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็ดีด้วย แต่ว่าถ้าใครจะมาทานเนี่ยอย่าลืมพกเงินสดมาด้วยนะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่รับสแกนนะคะ ก็ใครผ่านมาเส้นสันกำแพงหรือกำลังจะไปน้ำพุร้อนสันกำแพงเนี่ยก็แวะทานได้นะคะ ร้านนี้จะอยู่ข้างทางเลยนะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบว่าถ้าผ่านไปอีกปุ่นต้องแวะไปกินอีกแน่นอนอร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็แวะเข้าไปที่น้ำพุร้อนสันกำแพงเพื่อที่จะแบบแช่ไข่แล้วก็ไปนวดตัวกันซะหน่อยนะ ช่วงนี้ก็รู้สึกปวดตัวกันนะคะ ทั้งปุ่นแล้วก็เจเลยก็เลยแวะไปที่นี่แล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจแป๊บนึงแล้วก็หลังจากนั้นต้องซื้อของเข้าไปกลับไปที่รีสอร์ทเนาะครั้งนี้ก็เป็นการมาน้ำพุร้อนสันกำแพงครั้งแรกของปุ่นเลยอยากบอกว่าประทับใจนะคะ ปุ่นก็ทำรีวิวไว้ที่ตอนก่อนหน้านี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีแผนมาเที่ยวเชียงใหม่ก็แนะนำเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบว่ามาแล้วสบายตัวได้นวดตัวได้แช่เท้าอะไรแบบนี้บอกเลยว่าต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอนนะคะ กับที่นี่นะ หลังจากเสร็จแช่เท้าก็รีบบึ่งไปซื้อของกลับเข้ารีสอร์ทนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยุ่งมากๆ แต่ว่าสนุกดีนะคะ มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยอย่าลืมนึกถึงเรานะคะ chertarn โฮมสเตย์ที่พักติดลำธารใกล้แม่กำปอง แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ ที่นี่อากาศดีเย็นตลอดปีเลยนะ โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย บางทีก็เลขตัวเดียวบางทีก็ 10 ต้นๆนะคะ บอกเลยว่ามาพักแล้วเนี่ย ได้สัมผัสอากาศธรรมชาติสุด อากาศเย็นสดชื่น แล้วก็ห่างไกลฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะ มานอนฟังเสียงน้ำไหลให้ธรรมชาติบำบัดบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฮิวใจมากๆนะคะเที่ยวกันเยอะๆนะคะ